สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการการจัดการประชากรสุนัขจรจัดนะคะโดยมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยดำเนินโครงการทำหมันและก็ฉีดวัคซีนสัตว์ในชุมชนโดยสัตวแพทย์และทีมงานด้วยประสบการณ์นะคะซึ่งมูลนิธินี้จะมาตั้งศูนย์อยู่ที่หน้าศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการหมู่ที่หนึ่งตำบลพ่วงพรหมกรอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นระยะเวลาสองเดือนนะคะก็จะมีรถบริการรับส่งสุนัขทำหมันฟรีในชุมชนและทุกท่านก็สามารถเดินทางไปแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำหมันสุนัขฟรีได้ที่มูลนิธิดังกล่าวนี้นะคะเพื่อแจ้งจุดพิกัดในชุมชนเจ้าหน้าที่ก็จะมาเอาสุนัขไปทำหมันตามที่ท่านแจ้งมานะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีหนังสือคู่มือให้ท่านอ่านเกี่ยวกับการทำหมันสุนัขฟรีก่อนทำหลังทำด้วยอย่างถูกต้องนะคะนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้เกี่ยวกับการทำหมันสุนัขฟรีนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมช่องทางได้หลายๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นจาน พี เอส ไอ นะคะช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งสาม ทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจก็ให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้สกุปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb